ตอกย้ำกระแสไม่ต่อสัญญา YG ลิซ่าลลิษามโนบาล ลิซ่า BLACKPINK บินลัดฟ้าคนเดียวในลุคสนามบิน ใส่หลากแบรนด์ไร้การ์ดตามติด ไม่แปลกที่จะถูกจังตามองสำหรับ ลิซ่า ลลิษามโนบาล ศิลปินแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงอิทธิพลระดับโลก จนเป็นที่รู้จักในชื่อ ลิซ่า BLACKPINK ลาลิซ่า แต่ด้วยความสามารถลิซ่ากลายเป็นที่รู้จักในนามศิลปินเดี่ยวเช่นกัน และยิ่งตอนนี้ เสร็จสิ้นคอนเสิร์ต Born Pink และที่แน่นอนคือ หลายคนต่างรอคอยคำชี้แจงการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการจาก YG Entertainment ล่าสุดปรากฏภาพของลิซ่าที่สนามบินซึ่งปกติแล้วเธอจะใส่แบรนด์หรูอย่างเซลีน ที่เธอเป็น Global Brand Ambassador เท่านั้น แต่ครั้งนี้เธอกลับใส่แบรนด์อื่นอาทิ เสื้อตัวในจากแบรนด์มิวมิวและเสื้อตัวนอกจากแบรนด์ดิออร์ อีกทั้งการมาที่สนามบินครั้งนี้ ลิซ่าพาพร้อมไก่แม่ มีกระแสข่าวว่าไม่ได้ไปประเทศเดียวกัน พร้อมกับมีวอนแจ ผู้จัดการส่วนตัวจากทางค่ายเดินทางมาส่ง แต่ไม่ได้เดินทางร่วมไฟบินด้วย ทำเอาหลายคนต่างจับมองกันไม่ใช่น้อย เพราะสิ่งเหล่านี้ยิ่งกลายเป็นสัญญาณตอกย้ำว่า อาจจะไม่ต่อสัญญากับ YG เนื่องจากมีกระแสข่าวค่ายเพลงอเมริกาเสนอให้ลิซ่าเซ็นสัญญาด้วยเงินมูลค่าการเซ็นสัญญามากกว่า สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ล่าสุดลิซ่าได้กล่าวความในใจถึงตอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย และยังได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพ After Party แต่งตัวสวยแซ่บลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า You not invite คุณไม่ได้รับเชิญจ๊ะ ลิซ่าเตรียมแสดงสุดแซ่บในการงานแสดงโชว์คาบาเร่สุดพิเศษ ทั้งหมด ห้า ชุดกับทีม Crazy Horse Paris ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม โดยทีมดังกล่าวคือทีมคาบาเร่สัญชาติฝรั่งเศส ขึ้นชื่อระดับตำนานที่มีศิลปินระดับโลกเคยร่วมแสดงมาแล้ว จึงไม่แปลกที่หลายคนจะตั้งตารอคอยการปรากฏตัวของลิซ่าว่าจะเผ็ดร้อนขนาดไหน